เออ ตื่นตีสี่ นี่ตีสี่ วันนี้เป็นวันเดินทาง วันทำงานเราไม่ตื่นกันอย่างนี้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ขนของ
สวัสดีค่ะ
ขนของเสร็จแล้ว
<clears throat> ก็เป็นเวลาตีห้านะคะ
ตีห้า
แต่ว่า
วันนี้เป็นวันแรกนะครับ แต่ไม่ได้มีแผนเที่ยวอะไร วันนี้เป็นวันเดินทาง
อืม
เดี๋ยวเราจะออกจาก
กรุงเทพ
กรุงเทพนะครับ
แล้วก็ไป
เพื่อที่จะไปให้ถึง
แพร่
ไปไปถึงแพร่นะครับ เอ่อ คาดว่าคนอื่นเขาขับรถกันประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมง
โอ้
แต่สำหรับเราแล้ว
ก็คงแวะ
น่าจะ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับ
อืม
วันนี้ก็นับเป็นวันเดินทางไปไม่ได้ไปเที่ยวไหน ก็คงแวะหาอะไรข้างทางไป
อืม อืม ก็เดี๋ยว
ขนของเสร็จแล้ว
ขนของเสร็จแล้วใช่ แล้วก็เดี๋ยว
เตรียมล้อหมุน
<clears throat> เดี๋ยวก็จะเดินทางออกไปก็คงวิ่งเส้นเหนือนะคะ อันนี้ไม่ได้มี
ผ่านนครสวรรค์พิษณุโลก
เส้นทางอะไรที่แบบเออก็คือใช่ก็คือเป็นเส้นทางปกติไปนั่นแหละนะคะ
ค่อยๆไป
แต่ว่า เอ่อ พอดีว่าคุณแฟนเป็นคนขับรถคนเดียว ก็คือขับรถมือเดียวนะคะ ไม่ ไม่ ไม่อยากให้มันแบบเดี๋ยวมันจะ เขาเรียกอะไร เร่งเกินไปก็ค่อยๆขับกันไปแล้วกัน ถือว่าวันนี้เป็นวันเดินทาง
โอเค
ก็
ถึงแพร่แล้วเดี๋ยวเจอกัน
พยายามไป ใช่ ใช่ เดี๋ยวไปถึงระหว่างทางเดี๋ยวเจอกันอีกที
โอเคครับ อ่า
ตอนนี้เรามาถึงที่
ตอน เมืองแพร่
แพร่แล้ว
จังหวัดแพร่นะครับ
ค่ะ
เอ่อ ตามแผนเดิมนะครับ เราคาดว่าเราจะมาถึงที่แพร่เนี่ยตอนเย็นๆ
อืม
แต่ด้วยความที่เราตื่นกันตีสี่ครับ
ออกประมาณตีห้านิดๆ
ใช่ เหยียบอย่างบ้าคลั่ง แล้วก็แทบจะไม่ได้แวะไหนเลย
มาถึง
แวะปั๊มเข้าห้องน้ำนิดหน่อย
แวะปั๊มสองสามที
ก็เลยทำให้เรามาถึงที่แพร่ เร็วกว่ากำหนดการ
มาก
มากเลย
<laughs> ตอนนี้เพิ่งจะประมาณบ่ายโมงกว่าๆ
เราตอนแรก บ่ายโมงครึ่ง
ใช่ร้อน
ตอนแรกกะจะมาถึงประมาณ ห้าโมงเย็นเลยด้วยซ้ำกลับมาพัก
เออ เราถึงได้แบบเราถึงได้แบบว่าจองที่พักที่แพร่ไง
ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะหาข้าว ข้าวเย็นกินที่นี่ แล้วก็ เย็นๆเราจะมาเดิน ตามที่เพื่อนแนะนำอะไรนะ ประตูชัยเหรอ
ประตูชัย ค่ะแล้วก็
มาหาก๋วยเตี๋ยว
มาหาก๋วยเตี๋ยวกิน
ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
เออเขาบอกว่าอร่อยนะ
ตามที่เขาแนะนำซึ่งก็ไม่รู้ร้านมันอยู่ตรงไหน
อืม อืม
<laughs> นะครับ วันนี้เราพักกันที่แพร่ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางกันแต่เช้า ดิ่งตรงไปที่ น่าจะที่แรกน่าจะเป็น
บอกเกลือ
ถนนเลขสามเลขสามเลย
อ่ะอ๋อถนนสามขอช่าง
ทางผ่านไปบ่อเกลือนะครับ
โอเค ค่ะ
เพราะฉะนั้นเย็นนี้เราหาของกินกันก่อน
อืม
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงยังไม่ได้กิน
เอางี้ตอนนี้เรากินหาข้าวเที่ยงกินก่อนละกัน
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน
โอเค ค่ะ ตอนเย็นเรามาเดินที่ เทศบาลเมืองแพร่นะคะ พอดีเมื่อ
จริงๆตอนมันอันนี้มันเป็นตลาดสด
ใช่
แต่แต่ตอนเย็นเนี่ยสองข้างทางเนี่ยมันจะมีของกินเพียบเลย
เขามีของกิน ใช่เมื่อตอน <coughs> เมื่อตอนบ่ายๆเราเราเหมือนขับมาที่เนี่ยครั้งหนึ่งละแต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่มีอะไรขายแล้วเราก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวตอนเย็นจะออกมาหาอะไรกินพอดีว่ามีเพื่อนของของแฟนนะของคุณวันพุธนะคะเขาแนะนำมาว่า
คุณนกคุณนก
อ่าคุณนุ๊กเขาบอกว่าให้มากินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟที่นี่อร่อยมาก
ใช่เมื่อกี้ขับรถผ่านมาเห็นแล้วก๋วยเตี๋ยวหน้าศาล
ใช่ใช่ใช่เราก็เลยขับมาโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากไม่คิดว่าของจะกินแบบของกินเยอะขนาดนี้
ต้องได้กินแน่นอนวันนี้อ่าเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
ได้ ค่ะไปเลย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 อันนี้เป็นเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้อยู่ในแผนที่เราจะ จะมาที่นี่นะคะตอนแรกกะว่าเราจะแค่มานอนเนาะแล้วก็เดี๋ยวตอนเช้าเราก็จะไปที่ ที่น่านกันแต่เผอิญวันนี้เรามาถึงเร็วก็เลย มาหาอะไรกินที่นี่หน่อย สองข้างทางของกินเยอะมาก เออใช่ใช่ คือตรงคือตรงคือตรงนู้นเคบับ เคบับหมู คือเราจะบอกว่าตรงนู้นน่ะมันจะเป็นวงเวียนประตูชัยอะค่ะแล้วก็จะมี หน้าศาลก็จะมีของกินตรงเนี้ยเพียบเลย <coughs> ถือว่าวันนี้เราพามา เดินชมแล้วก็มาเดินชิมของกินที่นี่แล้วกันเนาะ โน่นโน่นโน่นนะโน่นอะไรอ่ะไก่ครีมมะนาว โอ้โห ส้มตำส้มตำน่ากินมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยขนมจีนน้ำหมู
เหมือนอะไรสักอย่าง
ขนมจีนน้ำหมูคืออะไรอ่ะ ขนมจีนอย่างเดียวไม่พอมีน้ำหมูด้วย และนี่เราคิดว่าน่าจะเป็นร้านเย็นตาโฟหน้าศาลที่พี่นุกแนะนำนะคะ เพราะก็คิดว่าน่าจะมีอยู่เจ้าเดียวที่นี่ ที่เขาบอกว่าอร่อยมาก
เพราะเราเจอแค่เจ้าเดียว
ใช่แล้ว แล้ววันนี้เราก็จะลองมาชิมอันนี้แหละ ในเมื่อเจ้าถิ่นเขา อุตส่าห์ที่จะแบบว่า request มาก็ต้องจัดนิดนึง
อันนี้เล็กโฟที่ใส่สองถุงเนี่ยครับ กินมาเนี่ย
ขออนุญาตนิดนึงนะครับ
วันนี้น่ากินปลาหมึก
ไหนอ่า
เล็กหมูยำ
เนี่ย ปลาหมึกลิ้น
ผมว่าเราต้องหาที่นั่งกันให้ได้ก่อนหรือเปล่า
ตัวด้านในว่างครับ
สั่งที่นี่แล้วก็ไปนั่งที่โต๊ะจ้ะ
ที่โต๊ะมีบินครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ่ะไหนมีอะไรกินบ้าง
เอ่อ หลักๆก็ ก็คือเย็นตาโฟนั่นแหละค่ะแต่ว่าก็คือมีเส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสด้วยนะอันนี้คือเมนู
ไม่โอเคเรามาร้านเย็นตาโฟคงต้องกินเย็นตาโฟแหละ
เราก็กินเย็นตาโฟใช่
ตอนนี้ก็นั่งรอ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ จริงๆแล้ววันนี้เราไม่มีแผนที่จะเที่ยวที่แพร่เลยนะครับเราตั้งใจแค่
จะมานอน
มาแวะผ่านเพื่อพัก
<laughs>
เพราะ แผนเดิมของเราคือเราเราคาดการณ์ว่าการเดินทางเนี่ยเนื่องจากมันหลายชั่วโมง นะครับเราก็ หวัง ให้แพร่เนี่ยเป็นแค่ที่พัก
ใช
ของเราเฉยๆเราประมาณการไว้ว่าเราน่าจะถึงแพร่ในช่วงเย็นๆแล้วเราก็
่ ใช่ เราก็จะนอน
จองโรงแรมแล้วก็พักเพื่อที่เช้าเราก็ต้องตื่นออกแต่เช้าแล้วเดินทางต่อ
อือฮึ
แต่ปรากฏว่าวันนี้เรามาถึงเร็วเกินคาด
เราเซอร์ไพรส์เรามาถึงตั้งแต่ประมาณเกือบบ่ายๆใช่
เที่ยงครึ่ง <laughs> ไม่หรอกเราตื่นกันเช้าเกินด้วย แผนเดิมแผนเดินแผนเดิมเดินทางเจ็ดโมง
แล้วตื่นเต้นเราตื่นเต้น
แต่นี้เล่นตื่นตีสี่เดินทางตีห้า บนถนนรถโล่งไม่มีสักคันอ้าวอาหารมาแล้วนี่เดี๋ยวคอยดูคอยดูนะเอาเดี๋ยว
อ่า อันนี้คือเส้นเล็ก
เดี๋ยวกลับหน้ากล้องก่อน ไหน
อันนี้คือเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็ก ส่วนอันนี้คือเย็นตาโฟ
อ้าวมันก็คือเย็นตาโฟเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
อ้าวมันคือบะหมี่ <laughs> พูดผิด
บะหมี่เย็นตาโฟ
ใช่ค่ะเส้นเล็กเย็นตาโฟ
กับเส้นเล็กเย็นตาโฟมันคือเย็นตาโฟ
มันคือเย็นตาโฟเพราะว่าร้านนี้
เพราะเรามาร้านเย็นตาโฟ
ใช่
ก็เลยต้องกินเย็นตาโฟ
ใช่แล้วเขาก็ request ว่าร้านนี้คือเย็นตาโฟอร่อย
อ่าไหนลองสิอร่อยไหม
เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ
ไหนลองเป็นไง
รสชาติก็หวาน
พูดเบาเสียงไม่เข้าไมค์แน่เลย
อืมรสชาติคือออกหวานนะคะ
คุณใส่น้ำตาลไปเองหรือเปล่า
เปล่าอันนี้ยังไม่ได้ปรุงเลยยังไม่ได้ปรุง
<laughs>
แล้วก็จะบอกว่า เราเราเราอยากจะบอกว่า เนี่ยเส้นบะหมี่ของต่างจังหวัดอ่ะ คือเส้นเขาจะแบบว่าเส้นสีเหลืองมากเลยนะอันนี้คือเรา เราเห็นหลายหลายจังหวัดละ
โอ้มันเป็นเส้นกลมอ่ะ
ก็คือเป็นเส้นเหมือนที่เรากินก๋วยเตี๋ยวที่บ้านเราอ่ะ คือมันจะเป็นบะหมี่แต่ว่ามันเป็นบะหมี่ที่แบบว่าเส้นมันเหลืองเหลืองมากเลยค่ะมันจะไม่ค่อยเหมือนบะหมี่ที่เหมือนขายอยู่ในกรุงเทพอ่ะ
อ๋อ
เอออันนี้อันนี้คือแบบสังเกตเองนะหรือคิดเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าแต่ว่าจะบอกว่าไอ้เส้นอย่างเงี้ยบะหมี่อย่างเงี้ยคือที่บ้านเราค่ะที่ก๋วยเตี๋ยวที่อุตรดิตถ์เนี่ยก็เป็นเส้นแบบนี้แหละเหลืองเหลืองสีเหลืองเหลืองอย่างเงี้ยแล้วก็จะเส้นใหญ่ๆหน่อย
<laughs>
เหมือนกันหมด
รสชาติเป็นไง
แต่ว่ารสชาติรสชาติก็จะถามว่าก็ก็รสชาติก็กลมกล่อมนะแต่คือมันก็จะออกหวานหวานหน่อย อันนี้คือยังไม่ปรุงอะไรนะคะคือถ้าใครกินหวานก็อาจจะชอบแหละถ้าเกิดใครแบบนั้นก็อาจจะต้องปรุงนิดนึงใช่ใช่
เออ มันก็ต้องใส่ตัดเปรี้ยวไป อ่ะเดี๋ยวเรากินกันก่อนดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเรากินกันก่อน แล้วขอชิมก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปชิมร้านอื่นๆด้วย แต่มันหัว
เอ่อตอนนี้ตอนนี้เกิดความซวยแล้ว สรุปไอ้ร้านเย็นตาโฟที่เราไปกินกันเนี่ยมันเป็นร้านที่ตกลงไอ้ที่ไอ้เจ้านุกมันแนะนำจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะเดินมาอีกฟากหนึ่งครับมันมีร้านเย็นตาโฟร้านนี้อีกครับ
<laughs> ใช่มันเขียนว่าป้าแป้งเย็นตาโฟประตู
ป้าแป้งเย็นตาโฟประตูชัยแพร่
ชัยแพร่
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้กูไปกินอะไรมา
แฟนเหงียนหน้า เห็นไหมอ่ะอย่าอย่าถือสูง
เมื่อเมื่อกี้เราไปกินอะไรกันมา
เมื่อกี้ไปกินเย็นตาโฟเหมือนกันแต่เป็นประตูเอ้ยเป็นเย็นตาโฟตรงหน้าศาลมันคนละเจ้ากันแน่ๆเลย
ตายละ กินผิดร้าน
อยู่ที่ไหนนะ
ต้องกินซ้ำอีกชามไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิ
อันนี้คือที่หมายที่สองของเรา หมูสะเต๊ะ นะครับ นี่เตรียมรอได้เลย ถามที่ว่ามีที่นั่งไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มี
เอาเหรอไม่มีที่นั่ง
ไปละ อ่าใช่แล้ว
อ่าแล้วเราจะไปกินตรงไหนกัน
เราก็ต้องเดินกิน ถ้าเราอยากจะกินเราก็ต้องเดิน
จริงป่ะ
ใช่ หรือไม่ก็คือ
อ๋อคือ ไม่ใช่เพราะที่นั่งเต็มเพราะที่ร้านเขาไม่มีที่ให้นั่งอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ฝากคนเดียวค่ะ
อ๋อโอเคผมผมคิดว่าที่นั่งเต็มจริงๆแล้วร้านเขาไม่มีที่ให้นั่งนะครับ
โอ้
โอเค อ้าว
อ๋อนี่ไงเขามีเป็นชุดอ๋อมีเป็นชุดสี่สิบเอาชุดนั้นเอาเป็นชุดละหกสิบแล้วกัน
อ่า เออโอเคสรุปเราก็มาสั่ง หมูสะเต๊ะร้านนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปหาที่กินอีกทีเพราะเขาไม่มีที่ให้นั่ง
สเต็ก ตลกเย็นตาโฟอ่ะ
ตกลงกินผิดร้านน่ะ ทำไงดีวะเนี่ย ไอ้นุ๊กมันก็ไม่บอกเลย
เออเขา
อ่าทีนี้มาเจออีกหนึ่งร้าน
เป้าหมายที่สาม
บ๊วยนมสด เป็นร้านนมนะครับ ไม่ใช่ร้านบ๊วย
อ๋อให้ขนมปัง
ใช่ไหม แต่ชื่อบ๊วย มีอะไรมั่ง
ถ้าเป็นพวกเมนูนมสดมันก็จะเป็นพวกนมสด นมชมพู นมชาเขียว ไมโลกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบร้อนเย็น
อืม
น้ำแดงน้ำเขียวอะไรเงี้ยมีหมดเลย
เอ้ยมีขนมปังสังขยา
ใช่ ใช่ แล้วก็มี
ที่อยากกิน
มีเต้าทึง มีแปะก๊วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขนมปัง มีขนมปังปิ้งเนย เนยน้ำตาล นู่นนั่นนี่ แล้วก็จะมี อืม ขนมปัง
เรา
สังขยา
เออ เรากินขนมปังสังขยาแล้วกัน แล้วก็นม มาร้านนมสดก็ต้องกินนมสดละอ่ะ
<laughs> อันนี้เป็นหมูสะเต๊ะจากร้านป้าตรงนู้น จากร้านป้าตรงนู้นนะคะ
เออ
แต่เพอว่าป้าเนี่ยเขาไม่มีโต๊ะนั่ง
ไม่มีที่ให้นั่ง
ใช่ ก็คือเหมือนประมาณว่าต้องซื้อกลับไปกินที่บ้านเท่านั้น เราก็เลยมากินที่ร้านขนมปังนี้แทน
<laughs>
อันนี้เครื่องเคียง
เออ เพราะฉะนั้นเราต้องกินหมูสะเต๊ะก่อน
แล้วก็อันนี้
ก่อนที่ขนมหวานจะมา
ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องกินคาวก่อนกินหวานนะคะ
กระแดม <laughs>
เป็น เป็นขนมปังร้านบ๊วยนมสดนะคะ
เออ
โอเค เรากินคาวไปแล้ว ทีนี้ก็ตบตูดด้วยของหวานแล้วค่ะ แล้วก็
มีนมด้วย
สั่งนี่ สั่งนมสดมากิน คนละหนึ่งแก้ว นี่นี่
พอแล้วสำหรับสำหรับมื้อเย็นนี้
ใช่ใช่ใช่
เราควรจะพอแต่เพียงเท่านี้แหละ จะกินอะไรกันเยอะแยะ
<laughs> อร่อย อืม อร่อย อร่อย อร่อย